ไผมาตบทะเบียนรถครับน้าเด๋อแม่นไผเกาะ
ว่าก็ว่าแม่นผู้เก่าล่ะเนาะ
ผู้เก่า
ไอ้ผู้ที่เพิ่นนำนำออกไปจากวัดนี่แหละครับ
หน้าคล้ายๆกันบ่ครับ
แม่นแม่น
โอ้
เพิ่น
ครับผมท่านผู้ชมงวดนี้เลขเข้าหลายสำนักครับผม พอเคน ห้าหกสามเข้าบนเข้าล่างครับผมตัดเหรียญแตกบนแตกล่าง พระอาจารย์สัง แปดเก้าห้าทากับหัวเลขเก่าเป็นเลขหกแปดหกห้าเข้าสามตัวเต็มๆเลยครับผมท่านผู้ชม หนึ่งในหันก็คือนาเดอนาเดอนี่สี่งวดซ้อนครับผมงวดที่ผ่านมาให้แปดหกสาม เข้าหกสามเต็มเต็มจังๆเนาะครับผมเนาะ งวดนี้เพิ่นว่าฝันดีได้ครับท่านผู้ชม ฝันดีผีตบทะเบียนรถใส่ เอาก่อนไปชมคลิปนี้กกราบทักทายสบายดีเด้อครับผมท่านผู้ชมกราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงจะพี่น้องไปฟังเบิ่งจากปากนาเด้อครับว่า งวดนี้ผีมาตบทะเบียนรถใส่เป็นเลขตัวใดชุดใด แต่ว่าก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขพอเที่ยงให้พอให้พี่น้องไปชมคลิปจักเล็กจักน้อยเนาะครับผมเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณแอดมินของเฮาครับฝ่ายจังหวัดศรีเกษก็คือช่องบอยแอมรอทงจะพาพี่พาน้องไปติดตามว่าตัวเลขกับนาเดือมาฝากพี่ตอนน้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับ ว่าเป็นเลขสองตัวหรือสามตัวสิถูกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องอยู่บ่งวดนี้จะเป็นงวดที่งาสิถือได้บ่เดี๋ยวไปเบิ่งชัดๆไปฟังชัดๆจากปากนาเดือเนาะก่อนไปเบิ่งตัวเลข ก่อนแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคร
ไผมาตับทะเบียนรถครับน้าเด้อแม่นไผเกาะ
บ
ว่าก็ว่าแม่น ผู้เก่าล่ะเนาะไอ้ผู้ที่เพิ่นนำนำออกไปจากวัดนี่แหละครับ
ผู้เก่า หน้าคล้ายๆกันบ่ครับ
แม่นแม่น
โอ้
เทื่อนี้นะ
เป็นจังไดเพิ่นจังได๋มาตบทะเบียนรถ
ว่าก็เพิ่นคือคือคือว่าโอ๊ยนำไปหาอีกกว่านะเบิ่งเบิ่ง
เพิ่น
เบิ่งงวดที่แล้วคือคือยังมีโชคเพิ่นมา
เพิ่นสิมาบอกเลขแล้วเนาะ
แม่นแม่น
อืมครับ เอฟซี
คืออยาก กับเพิ่นอยากอยากมาให้โชคนี่ละ
ครับอืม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 
เพิ่นมาตบจักเทื่อค่ะน่ะเด้อ
ตกสองสามเทื่อนี่แหละครับ
โอ้
โอ้
เป๊ะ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 เลย
แม่นแม่น
ใส่เพิ่นตบแบบไหนตบให้เบิ่งในรถคันทางหลังนะครับ
ตกนี่แหละ นี่นี่นี่เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่ง
เบิ่ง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 ทะเบียนรถคันทางหลังกับเขาได้ครับ
ครับ
เอฟ ซี เบิ่งบ่าวแต้มพารวยมาทางพี่เบิ่ง เดี๋ยวด้วยครับให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งหน่อยจักหน่อย ขี่รถคันใดมาก็มีแต่เลขออกเนาะครับพุ่นน่ะ โอ้ยหกสามหกสาม
หกสามศูนย์เจ็ด
ครับมาตรงๆหกสามตัดเลนอยู่ในนี่ครับมีโชคครับ เอฟ ซี
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตบคันนี้เนาะค่ะเนาะ
นี่ละ บ่ได้ตบคันนี้เนาะ
บ่บ่เพิ่นมันตกทะเบียนคันนั้นละที่ว่าให้ว่าให้ฟังอยู่นี่ล่ะ
เอา อยู่ไสรถคันนั้นอยู่ไสครับ
ก็รถอยู่บ้านพุ่นล่ะเนาะ
โอ้อยู่บ้าน
จอดไว้บ้าน
เลขทะเบียนมีจักโตครับมีสองโตหรือสามโต
มัน สองตัวนี่แหละครับ
อืมสองโต
ครับ เพราะมันเป็นรถเก่าเนี่ย
อ้าว โอ้
คือรถรถใหม่เพิ่นสิเขียนทะเบียนมาจังซี่ล่ะ
อืม
สี่ตัวจังซี่
ครับอันนี้มันเป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าแล้วทะเบียนนั้นมีสองตัวบ้างสามตัวบ้าง
แม่น
รุ่นใหม่ล่าสุดมันมีสี่ตัว
มันมีสี่
ครับโอ้เฮ็ดมาใหม่เรื่อยเนาะ อ่ะก็แล้วแต่อัน ทางบริษัทรถเพิ่นล่ะครับ เพิ่นเฮ็ดจักโตก็ดีเฮ็ดหลายโตพอได้รุ่นหลายโตเนาะครับ แต่ลอตเตอรี่ยังแฮงมีหกโตพุ่น
แม่น
เนาะครับ อันนี้ซื้อเอาเลยเด้อครับ เอฟ ซี ลอตเตอรี่งวดนี้ มันบ่แม่นเงินเฮาคือว่าล่ะเพิ่นเอามาแจกเฮาแล้ว รัฐบาลเพิ่นเอามาแจกเฮาแล้วกองสลาก ซื้อเอาเลย ตัวไหนครับน่ะเด้อ
โอ้ก็ว่าสี่หานะเลขทะเบียนขนาดนั้นน่ะ
สี่ห้า
แม่นแม่น
ทะเบียนสี่ห้าห้าสี่ครับกันนำจักหน่อยครับ เอฟ ซี สี่ห้าห้าสี่ครับผม
กลับเนาะค่ะเนาะ
ครับครับกันนำจักหน่อยเป็นสองตัวเนาะ
แม่นครับ
บ้านเลขที่ตัวไหนครับบ้านเลขที่นะเด้อ
บ้านเลขที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าสองเก้าคือเก่าครับเข้าไปในบ้านคือเก่าเนาะแต่เด็กบ้านเลขที่นี่บ่ออกครับ เอฟ ซี เอาจดไว้เรียบร้อยแล้ว งวดที่ผ่านมา กับหกสามล่ะครับแตกเอาถามยังครับบ่าวแต้มผ้ารวยต้องมีสามดาว
ค่ะ
channel เพิ่มให้ตัวนี้
<laughs>
ครับ
ต้องมีสามดาว Channel เหรอ
แน่นครับ
บ่ค่ะท้องมีสามดาวซื่อๆค่ะ
อันนั้นเด้อครับ อัน ว่าผู้เฒ่านำออกมาบอกแต่วัดนี่เพิ่น เป็นผู้เก่าวะที่
แม่นครับคล้ายๆผู้เก่าน่ะหน้าตาเพิ่นคล้ายๆกันนี่เลยครับ
คล้ายๆผู้เก่าโอ
อืม้
ครับ
หางวดซ้อนนี่ก็ผู้เก่าผู้นี้
โอ้อัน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 โตโตโตก่อนนั่นบ่บ่แม่นครับที่ที่มามาที่สองงวดมาน้ำกลนี่แหละนี่ล่ะผู้เก่า
อัน
อืม
อืมครับครับ
อัน
ที่เพิ่นเพิ่นนำนำไปฮอดเฮือนน่ะ
ที่เพิ่นมา
ค่ะ
เพิ่นอยากได้ส่วนบุญนั่นน่ะเด้อเฮ็ดไปให้เพิ่นแล้วบ่เพิ่นมาเพิ่นมาบอกหกสามนี่แปดหกสามนี่เฮ็ดยัง
บ่ทันได้เห็นแล้วครับ
โอ้เอาครับเดี๋ยว
อืม
สิค่อยมีโชคอีกเดี๋ยวสิจังทำบุญให้เพิ่นเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
เดี๋ยวมีนี่ก็ทีมงานก็มีน้ำแดงมีน้ำใจให้นาเด้อคือเก่าล่ะครับบ่ได้มาตัวเปล่าครับมีน้ำใจให้นาเด้อคือเก่าครับ เอฟ ซี แต่งวดนี้ ห้าสี่สี่ห้ากลับกันนำเนาะนาเด้อเนาะ
ครับครับครับ
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของนาเดอประจำของงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกแปดเนาะครับผมเนาะ ห้าสี่สี่ห้าทะเบียนรถมีแค่สองตัวผีตบใส่เป๊ะเป๊ะเป๊ะเพราะว่างวดนี้ตัวนี้ละห้าสี่สี่ห้าบ่ต้องเอาลงทุนหลายเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะบ่ต้องเอาหลายตัวมันเปลืองงบเพิ่นว่าเอาตัวเดียวนี้ละห้าสี่สี่ห้ากลับไปกลับมาแค่สองตัวเนี่ยเนาะครับผมเนาะเอาลองเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะท่านใดมักก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเองก็ติดตามให้แค่เป็นแนวทางเพราะว่าน่ะเด้อนี่เป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นอีหลีครับผมสี่งวดซ้อนที่ผ่านมาเขาเป๊ะๆเลยครับผมท่านผู้ชมงวดนี้ก็หวังว่าจะมาตรงๆเต็มๆให้พี่น้องได้เฮกันอีกเนาะครับผมเนาะท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอเบิ่งครับผมเนาะมักค่อยจัดคัดให้เบิ่งพอความสนุกสนานเงินในกระเป๋าของท่านอย่าให้ผู้ใดตั๋วใดเด้อครับผมท่านผู้ชมเฮาชื่นชอบเฮาจะคอยลงทุนครับผมบ่มักเฮาก็เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะครับผมเนาะสุดท้ายนี้ท่านใดก็มาชมคลิปนี้ขอให้มีโชคเด้อครับผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทอง ซื้อหาสี่สี่หาขอให้ถึกตรงตรงเต็มเต็มๆผู้ใดซื้อหาสี่หรือว่าสี่หาลอตเตอรี่เก็บไว้ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งได้มีเงินมีค่ำกันสุขทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยค้าซอยขาย สีผึ้งน้องช้างผู้ใดได้ไปแล้วขายของดีดีผู้ใดได้ไปซอยค้าซอยขาย ไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผม
สีเผิงน้องช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องช้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ใส่เห็นผู้ใส่หลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปราสาก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อปากตูม
บานพ่อตาปูนโบเอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวตัวย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับหมดแล้ว
เออเออ
<laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นม้วนสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้ อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมีอยู่กินสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา